ทำนายดวงชาวราศีสิงห์กับชาวลัคนาสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านใดที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนเมษา กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิปหรือไปที่หน้าช่องหลัก นะคะ ให้ไปที่หน้าช่องหมอดู YouTube แล้วก็ไปที่ Playlist คลิปนี้จะเป็นของท่าน ที่ เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบ ห้า กันยายนของทุกปีนะคะ สามารถใช้ดูได้ทั้งชาวราศีสิงห์ กับชาวลัคนาสิงห์ค่ะ เอก็จะใช้เป็นไพ่ออราเคิล เปิดดวงนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ อิติอรหังทิพพจักขุ วิโสทายิ อิติอรหัง ทิพพจักขุวิโสทายิ อิติอรหังทิพพจักขุวิโสทายิ ในเดือนพฤษภาคมเนี่ย อยากจะแนะนำว่า คุณไม่ควรไป หาเรื่องทะเลาะกับชาวบ้าน เพราะว่า ผลที่จะตามมามันไม่คุ้มอ่ะ คือในเดือนพฤษภาคมเนี่ย ถ้าถามถึงเรื่อง การงานการเงิน บอกได้เลยค่ะว่า มีปัญหา อาจจะถูกไล่ออกจากงาน มีปัญหากับ มีปัญหากับเจ้านาย มีดวงอาจจะต้องย้ายที่อยู่ ย้ายงาน เนี่ยคือทะเลาะด่า มีปัญหากับเจ้านาย อาจจะโดนไล่ออกย้ายงาน ในเดือนพฤษภาคมถือว่ามีเคราะห์ อยากจะแนะนำให้คุณเนี่ยทำสังฆทานใหญ่ให้เจ้ากรรมนายเวรนะ เพราะถือว่ามันดวงไม่ค่อยดีอ่ะ การงานการเงินไม่ค่อยดี ความรัก จะว่าดีก็ดี แต่กับบางคนเนี่ยเป็นในลักษณะ ผู้ชายมีลูกมีเมีย อันเนี้ยเขาเรียกว่าแย่งผัวแย่งเมีย รถไฟชนกัน อันนี้ก็คนมีเมียแล้วมาชอบ เออ อาจจะดีแค่ตรงที่ว่า ได้รับความช่วยเหลือ จะได้รับความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องอะนะ แต่ถือว่าดวง ดวงตกอะ เป็นจังหวะโดนกรรมเก่าเล่นงานนะ มันจะมีความวุ่นวายเข้ามาหลายอย่างเลย คือยอมรับนะว่าใบแรกมาเนี่ยโอเคเลย ดาวศุกร์รู้แล้วเนี่ย คือในเดือน ในเดือนพฤษภาคมเนี่ย เสน่ห์ เสน่ห์อันร้ายกาจของคุณเนี่ย มันไปถูกตาต้องใจเนี่ย คนมีลูกมีเมียแล้ว สองใบเนี้ยความหมายเหมือนกัน ไพ่ใบเนี้ยเขาเรียกว่าคนมีลูกมีเมียแล้วมาตามตื้อหนึ่งสองแปดเนี่ยเขาเรียกว่าเมียน้อย เนี่ยเมียน้อย อันนี้ก็คือแย่งผัวแย่งเมียกันก็คือหนัก มีปัญหาเรื่องความรักในเชิงแย่งผัวแย่งเมียกับคนอื่น ผู้ชายมีลูกมีเมียแล้วมาชอบคุณ คุณก็ชอบเขาด้วย คนโสดมี แต่คุณจะไปชอบคนมีลูกมีเมียแล้ว ไพ่มันขึ้นนะ ถ้าถามว่าคุณมีเสน่ห์ไหม คุณมีเสน่ห์นะ มี มีเพศตรงข้ามอ่ะ เขามองว่าคุณเนี่ย มีเสน่ห์อ่ะ เป็นดาวศุกร์เทพแห่งความงามและศิลปะ เหมือนกับว่า คุณดู คุณดูสวยในสายตาของเพศตรงข้าม จะมีการทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินเรื่องเงิน เหมือนคุณอะไปทวงหนี้เขาอะ เนี่ยคุณจะทะเลาะกับเพื่อนเพราะเรื่องเงิน ยังดีที่มีญาติคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์นะ แต่คุณจะมีปัญหาเนี่ยการยื้อแย่งของรักกับคนอื่น อันเนี้ยเมียน้อย คนอันเนี้ยจริงๆแล้วเป็นไพ่ที่หมายความว่า คนมีลูกมีเมียแล้วมาตามจีบ ผู้ชายที่มีเมียแล้วมาตามตื้อ อันนี้ก็คือการยื้อแย่งของรักกับคนอื่น โดยรวมแล้วเอ๋มองว่าไม่ค่อยดี ส่วนไพ่ใบนี้ให้ระวังจะโดนคนอายุมากกว่าทำไสยศาสตร์นะ จะมันขึ้นได้สองอย่างอะคือหนึ่ง ถูกทำเสน่ห์ สอง อันเนี้ยก็คือความรัก อันเนี้ยคือการแก้แค้น คุณมีสิทธิ์โดนของนะ อาจจะโดนทำเสน่ห์หรือไม่ก็โดนแก้แค้น คุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พญานาคคอยคุ้มครอง ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่ตายโหง ไม่อุบัติเหตุ การเดินทางในช่วงเดือนพฤษภาถือว่าโอเคเลย แต่ที่จะหนักหน่อยคือใบเนี้ย มันแปลว่าคุณน่ะจะมีอุปสรรคเข้ามาเยอะ เหมือนเดินหลงป่าเลยอะ ชีวิตของคุณในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยเหมือนคนเดินหลงป่า คุณต้องฟันฝ่าอุปสรรคด้วยความอดทนและมานะพยายาม มีเกณฑ์ที่คุณจะทะเลาะวิวาทกับคนรอบข้าง ทะเลาะกับคู่ครอง ทะเลาะกับหุ้นส่วน ทะเลาะกับเพื่อน มีดวงทะเลาะกับคนรอบข้าง อาจจะทะเลาะกับเจ้านายเนี่ย ทะเลาะกับเจ้านายโดนไล่ออกมีสิทธิ์ มีสิทธิ์เจอคนอายุมากกว่า ทำของ คุณควรจะสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน มีสิทธิ์ถูกใส่ร้าย มีดวงอุบัติเหตุด้วยนะ เป็นช่วงที่คุณมีเคราะห์อย่างหนัก อาจจะมีเคราะห์เกี่ยวกับอุบัติเหตุ เป็นจังหวะที่ถูกศัตรูปองร้าย ควรเร่งทำบุญทำทานด่วน เพื่อให้ชีวิตที่มันว้าวุ่นเนี่ย มันดีขึ้น อาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะวิวาทหรือผ่าตัดในบางคนน่ะ อาจจะผ่าตัด อุบัติเหตุเนี่ย อุบัติเหตุทะเลาะวิวาทผ่าตัด มีศัตรูจ้องเล่นงาน แต่ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขวางอยู่ เป็นจังหวะที่ว่าศัตรูอ่ะจะเข้าถึงตัวเลยนะ แต่เหมือนมีศัต มีศัตรูอ่ะจ้องเล่นงาน มีศัตรูจ้องจู่โจม แต่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยอยู่ ให้ระวังภัยรอบตัว มีดวง ให้คุณน่ะระวังภัยรอบตัว ให้ระวังศัตรูเก่าย้อนมาเล่นงาน อาจจะทะเลาะกับลูกกับเมีย ทะเลาะกับคนในครอบครัว ทะเลาะกับคนใกล้ชิด ถูกอิทธิพลมืดครอบงำ ระวังโดนคุณไสย หากเป็นผู้หญิงให้ระวังการถูกล่อลวง อาจถูกล่อลวงไปทำร้าย อาจถูกล่อลวงไปข่มขืน การเงินมีปัญหา มีปัญหาหนี้สิน ดวงเข้าขั้นวิกฤต แต่คุณอาจจะได้โชคลาภฟุกๆนะ หรืออาจจะมีคนเมตตาสงสารได้เงินฟุกๆ ให้เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับบ้าน สวดมนต์ไหว้พระ ไม่ควรเที่ยวกลางคืน ให้เลือกคบเพื่อน ไม่ควรไว้ใจใคร คนที่เคยรัก คนที่เคยเมตตา เพื่อนฝูงที่เคยสงสารจะหันมาเป็นศัตรู ให้ระวังอาจจะถูกคนล่อลวงไปทำร้าย ให้ระวังมิจฉาชีพ ให้ระวังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดูดเงิน จะมีปัญหาเข้ามาจู่โจมกะทันหัน แต่ก็ถือว่ายังดีที่ว่ามีผู้ใหญ่ที่เมตตาสงสารคอยช่วย อาจจะได้รับความช่วยเหลือจากทหาร ตำรวจ ผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ขอให้ชาวราศีสิงห์มีสติในการดำเนินชีวิตนะคะ อันนี้ก็ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ เป็นเข็มทิศชีวิต ขอให้ชาวราศีสิงห์กับชาวลัคนาสิงห์ทุกท่านโชคดีค่ะ